ประติมากรรมดินเผาป่าตาล โบราณสถานวัดช้างน้ำ งามวัฒนธรรมล้านนา รัฐและประชาสามัคคี เทศบาลตำบลสันผักหวาน อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีหน้าที่หลักในการพัฒนาชุมชนในด้านต่างๆ ทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน เศรษฐกิจ สังคม ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น และการบริการสาธารณะต่างๆ เทศบาลตำบลสันผักหวาน อยู่ห่างจากอำเภอหางดง ระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตร มีพื้นที่รับผิดชอบ 13 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 8,862 ไร่ รวมจำนวน 7 หมู่บ้าน มีประชากรจำนวน 17,775 คน 11,424 หลังคาเรือน เป็นพื้นที่เกษตรกรรมเขตชลประทาน ราบลุ่ม มีสภาพดินดี สามารถทำการเกษตรกรรมได้ตลอดทั้งปี การคมนาคมสะดวก ไฟฟ้าเข้าถึง มีการพัฒนาที่ดิน และการขยายตัวของอสังหาริมทรัพย์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ประเพณีวัฒนธรรมมีการผสมผสานกัน ระหว่างชุมชนเมือง และชุมชนเกษตรกรรมอย่างกลมกลืน เทศบาลตำบลสันผักหวาน ได้รับการยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นเทศบาลตำบลสันผักหวาน ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2552 โครงสร้างการบริหารงานประกอบด้วย ฝ่ายบริหารมีนายเจริญคำยามาเป็นนายกเทศมนตรีตำบลสันผักหวาน รองนายกเทศมนตรีจำนวน2คน เลขานุการนายกเทศมนตรี และที่ปรึกษานายกเทศมนตรีรวม2คน ฝ่ายนิติบัญญัติมีสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน 12 คน มีนายประวัติสุยะเป็นประธานสภาเทศบาลตำบลสันผักหวาน ฝ่ายข้าราชการประจำประกอบด้วย นางสาวนิสาชน ทองขาว ปลัดเทศบาลตำบลสันผักหวาน นางสาวเกษรสายฟั่น รองปลัดเทศบาลตำบลสันผักหวาน ปัจจุบันเทศบาลตำบลสันผักหวาน แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 6 ส่วนราชการได้แก่ สำนักปลัดเทศบาล กองคลัง กองช่าง กองการศึกษา กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลจำนวน1แห่ง มีสนามกีฬากลาง1แห่ง เป็นสถานที่ออกกำลังกายสำหรับประชาชนตำบลสันผักหวาน เทศบาลตำบลสันผักหวาน ได้กำหนดวิสัยทัศน์เป็นเมืองปลอดภัย มุ่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้ได้มาตรฐานและทั่วถึง ส่งเสริมความสงบเรียบร้อยในสังคม ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ผู้บริหารเทศบาลตำบลสันผักหวานได้กำหนดนโยบายการบริหาร 8 ด้าน ภายใต้โครงการและกิจกรรมสำคัญได้แก่ 1. ด้านโครงสร้างพื้นฐาน 2. ด้านการศึกษาศาสนา วัฒนธรรม 3. ด้านการสาธารณสุข 4. ด้านสิ่งแวดล้อม 5. ด้านสังคมสงเคราะห์และสวัสดิการชุมชน 6. ด้านการกีฬาและการท่องเที่ยว 7. ด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน 8. ด้านอาชีพและรายได้ เทศบาลตำบลสันผักหวานมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตได้แก่ โบราณสถานวัดช้างน้ำ ซึ่งตั้งอยู่บ้านต้นงิ้วหมู่ที่ 2 ประวัติความเป็นมาไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด ทราบเพียงว่าเกิดในยุคประวัติศาสตร์ สมัยเชียงแสนล้านนา ปัจจุบันมีสภาพชำรุดทรุดโทรมลงตามกาลเวลา กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อปีพ.ศ. 2543 ตุ๊กตาดินยิ้ม มีแหล่งผลิตในหมู่บ้านป่าตาลหมู่ที่ 4 ผลิตภัณฑ์เป็นตุ๊กตารูปคนและสัตว์อริยบทต่างๆ มีเอกลักษณ์เฉพาะบุคคล ขึ้นอยู่กับจินตนาการความคิดของช่างปั้น แต่มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นเหมือนกันทุกชิ้น นั่นก็คือรอยยิ้ม ปัจจุบันได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านโอท็อปต้นแบบแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เทศบาลตำบลสันผักหวาน เราได้มีการพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่ง หวังเพียงความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โครงการต่างๆที่ดำเนินการล้วนประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชน ภายใต้ความร่วมมือร่วมใจอย่างดีจากทุกภาคส่วน และได้รับรางวัลการันตีจากทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศ ที่บ่งบอกถึงความมุ่งมั่น ตั้งใจและทุ่มเท เพื่อพัฒนาศักยภาพ เทศบาลตำบลสันผักหวาน ให้ทัดเทียมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น และเป็นที่ยอมรับของประชาชน